สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน channel MC Beam by Fahever นะคะสำหรับคลิปนี้พบกันอีกครั้งนึงค่ะกับรายการ Wedding 101 with MC Beam by Fahever นะคะซึ่งจะเป็นรายการที่บีมจะมาบอกเคล็ดลับในการเตรียมงานแต่งให้คุณผู้ชมทุกคนที่ติดตาม channel นี้นะคะ สามารถนำไปเตรียมงานแต่งของตัวเองได้อย่างถูกต้องครบถ้วนแถมประหยัดงบอีกด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะก็อย่างที่เห็นในปกคลิปเลยค่ะ เราจะมาพูดถึงวิธีการในการจองแล้วก็เลือกใช้บริการต่างๆ ในเรื่องเกี่ยวกับงานแต่งงานของเราเนี่ยนะคะ จองอย่างไรเลือกอย่างไรให้ไม่ต้องเกิดปัญหาดราม่าให้ปวดหัวนะคะ จะได้ไม่ต้องมีการแบบโดนหลอกกัน มีการแบบเข้าใจผิดกัน หรือว่ามีการแบบเกิดผลงานที่ไม่ตรงตามที่คาดหวัง ซึ่งในคลิปนี้นะคะบีมจะมาพูดถึงเทคนิคในการที่จะตัดสินใจเลือกนะคะ ว่าวิธีการที่เราจะเลือกเนี่ยเราควรจะเลือกอย่างไรนะคะ มีวิธีการแนวทางในการคัดสรรคนที่จะมาทำงานให้เราอย่างไรบ้าง จะเป็นวิธีการเลือกแบบทุก vendor เลยนะคะ ทุก vendor กว้างๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงแค่พิธีกรหรือว่าช่างภาพที่บีมดูแลที่บีมทำอยู่นะคะ เราจะพูดถึงทุกบริการทุกด้านไม่ได้เจาะจงที่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ค่ะ ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้เอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ เวลาที่บีมลงคลิปใหม่ๆนะคะ เอาล่ะ ถ้าคุณผู้ชมกดแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปรับชมเนื้อหาดีๆของคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะอย่างที่บิมเกริ่นไปนะคะว่าบิมจะมาพูดถึงวิธีการในการเลือกนะคะ vendor ต่างๆ ที่จะมาดูแลงานแต่งงานให้เราเนี่ยว่าเราควรจะเลือกอย่างไรให้ไม่ต้องเกิดปัญหาดราม่าเกิดขึ้น อย่างแรกเลยค่ะ ก่อนที่คู่บ่าวสาวจะตัดสินใจเลือกอะไรนะคะ คู่บ่าวสาวควรจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงก่อน อันนี้คือข้อที่1นะคะก็คือเวลาที่คุณจะตัดสินใจเลือกค่ะ ให้คิดแบบใจเขาใจเราเนาะแทนตัวเองเป็นคนทำงานนะคะว่าข้อหนึ่งเลยก็คือไม่มีใครที่จะเก่งไปซะทุกเรื่องนะคะ คือเราต้องยอมรับความจริงข้อนี้ให้ได้ก่อน บางทีเนี่ยจากที่บีมเห็นดราม่ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าดราม่ามันเกิดจากการที่บ่าวสาวไว้ใจทีมใดทีมหนึ่งอะค่ะให้ดูแลครบองค์ประกอบทุกด้านเลยให้กับงานของคุณนะคะ ซึ่งเอาจริงๆมนุษย์โลกหรืออะไรก็ตามอะค่ะมันไม่มีใครที่แบบทำทุกอย่างแล้วแบบเก่งทั้งนั้นหมด specialize ทั้งนั้นหมดนะคะคือแบบสามารถจะดูเก่งทั้งแบบเสื้อผ้า cutting เป๊ะสามารถที่จะแบบ ถ่ายรูปก็สวยจัดฉากก็ดีเนียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีความถนัดของแต่ละบริการแต่ละเจ้าเนี่ยมันใช้ความถนัดใช้ประสบการณ์ต่างกันไปทำให้บางทีถ้าเกิดบ่าวสาวเลือกแบบเจ้าเดียวแล้วเหมาให้เขาทำทุกอย่างไปเลยเนี่ยถ้ามันพลาดอะค่ะมันมีโอกาสที่จะพลาดทั้งหมด นะคะแล้วก็เราก็จะกระอักกระอ่วนในการที่จะเลือกใช้แค่บางบริการ แล้วก็ตัดบริการอื่นอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีความลำบากมากกว่าในการจะพูดคุยนะคะ อันนี้เราไม่ได้หมายรวมถึง wedding planner นะที่เขาแบบแนะนำเจ้านั้นเจ้านี้มาทำงานให้เราอันนั้นเป็นคนละอย่างกันนะคะมีหมายถึงในกรณีที่เราให้เจ้าใดเจ้าหนึ่งเขาแบบเหมาทำทุกอย่างให้เราแบบเจ้าเดียวอะค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเป็น wedding planner อะเขาจะไปเลือกคนที่ถนัดในแต่ละด้านอะมาให้บ่าวสาวพิจารณาเลือกว่า ถ่ายรูปจะใช้เจ้าไหนพิธีกรจะใช้ใคร decoration จะใช้ใคร ซึ่งอันเนี้ยแต่ละเจ้าที่เข้ามาทำให้เราอ่ะจะเป็นมืออาชีพในด้านนั้นๆนะคะ จะไม่ใช่แบบคนเดียวทำทุกอย่างให้เรา เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุว่าเขาแบบไม่ดีเขาคุยแล้วไม่ถูกใจอะไรเงี้ย มันจะกระทบทุกด้านทั้งหมดเลยบ่าวสาวก็จะเกิดความแบบกระอักกระอ่วนในการที่จะขอตัดอันนี้ได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูจะไปใช้ของเจ้าอื่น แล้วที่เหลือยังใช้ของพี่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันพูดยากกว่า ถ้าเราเลือกให้เขาทำทั้งหมดนะคะ มันก็จะมีความแบบเขาเรียกยังไงอะ flexible น้อยกว่า ยืดหยุ่นน้อยกว่าในการที่เราจะตัดสินใจเลือกอะไร แล้วก็อีกข้อหนึ่งพื้นฐานความเป็นจริงที่บ่าวสาวต้องเข้าใจก่อนนะคะ ก็คือว่าไม่มีใครอยากทำงานแล้วไม่ได้เงิน ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเจอบริการอะไรก็ตามที่มันแบบดูแล้วแบบโหได้เยอะจังถูกมากทำไมมันถูกขนาดนี้อะไรเงี้ย ให้เราตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนเลยว่าทำไมมันถึงถูกได้ขนาดนี้ อันนี้เป็นการสรุปมาจากดราม่าที่บีมเห็นเยอะๆนะ เพราะว่าบางทีอะบ่าวสาวจะรู้สึกว่าเลือกเจ้านี้เจ้าเดียวเลย เราได้ทุกอย่างเลย แล้วคุ้มมากเลยราคาคือแบบสำหรับพวกบีมเองที่เป็นคนวงในในวงการ wedding อะเรายังรู้สึกเลยว่าโหทำขนาดนี้คือแบบไม่เหลือกำไรแล้วอะมันขาดทุนด้วยซ้ำอะต้นทุนมันก็ไม่ได้แล้วอะซึ่งแน่นอนพวกบีมมารู้ แต่ว่าบ่าวสาวอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆต้นทุนของแต่ละอย่างอะมันถูกแพงมากน้อยแค่ไหน ก็เลยอาจจะแบบทำให้ตัดสินใจเลือกไป แต่ว่าถ้าเกิดจะให้แนะนำก็คือตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนเลยว่า ถ้าเกิดบริการอะไรที่มันแบบว่าถูกแล้วมันดูได้เยอะแบบอัดแน่นๆๆๆๆมากๆมันอาจจะเกิดเหตุว่าเขาอาจจะแบบเอาเงินจองอะไปหมุน พอหมุนเสร็จปุ๊บพอเขาได้คนจองแพ็กเกจนี้เยอะๆอะเขาก็จะปิดร้านแล้วหายไปเลย เพราะว่าการเอาเงินก้อนเนี้ยไปทำงานให้ลูกค้ามันทำไม่ได้อยู่แล้วมันขาดทุนอะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยจะต้องตั้งข้อสังเกตแล้วก็ระวังไว้ก่อนเลย ส่วนบางคนน่ะจะบอกว่าเอาแล้วถ้าเราเป็นบ่าวสาวแล้วไม่รู้หนูไม่รู้เลยค่ะพี่บีมว่าต้นทุนมันคืออะไรเท่าไหร่บ้างนะคะ ก็จะเชื่อมโยงไปสู่ข้อที่2ค่ะ ก็คือให้ลองหาข้อมูลเยอะๆ อย่าเจาะจงแค่ว่าเราจะเข้าไปหาที่กลุ่มกลุ่มเนี้ย Facebook เนี้ยกลุ่ม Facebook อันเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราจะหาแค่เฉพาะใน IG หรือเราจะหาแค่เฉพาะใน Facebook นะคะ หรือว่าเราจะหาแค่ในเว็บไซต์เว็บไซต์เดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมแนะนำว่าให้ลองเลือกจากหลาย ๆ แหล่งเลือกจากหลาย ๆ ที่ดูราคาค่าเฉลี่ยดูแบบข้อมูลให้มันเยอะที่สุดอะเดี๋ยวนี้มีเว็บไซต์ community ที่เป็น wedding community อะค่ะเยอะมากให้เราลองเข้าไปเลือกค่ะ ให้เราไปค้นหาข้อมูลว่าปกติราคาเขามีค่าเฉลี่ยอะไรยังไงบ้าง หลายเว็บมีราคาให้ดูมีราคาให้ขอ มีไปจนถึงขนาดว่าขันหมากหน้าตาแบบนี้มันจะเป็นราคานี้ หรือว่าบริการถ่ายภาพ feel ประมาณนี้สไตล์ประมาณนี้มืออาชีพประมาณนี้เขาจะเป็นราคานี้อะไรเงี้ยค่ะ เมื่อเรายิ่งหาข้อมูลเยอะเท่าไหร่อะค่ะ เราจะยิ่งรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยราคาที่เขาแจ้งเรามามันสมเหตุสมผลหรือไม่ แล้วก็ยิ่งเราหาข้อมูลเยอะเท่าไหร่ เราจะยิ่งรู้ว่าเราอะชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วก็จะได้เห็นการทำงานของหลายๆทีม เห็นสไตล์ของหลายๆทีมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเราอาจจะได้เห็นรีวิวของลูกค้าในแต่ละเจ้าที่ใช้บริการ vendor นั้นๆ หรือว่าผู้ให้บริการนั้นๆนะคะ ว่าเขามี feedback จากลูกค้ายังไงบ้างนะคะ อย่างแฟนเพจของ MCB by Fahever เอง หรือว่าเป็น Fahever Photography เอง เราจะเปิดรีวิวให้ลูกค้ามารีวิวได้เลยนะคะ ซึ่งรีวิวเนี่ยทราบกันอยู่แล้วว่ามันแบบไม่สามารถที่จะแบบลบได้ คุณเข้าไปดูได้เลยว่าแต่ละเจ้าอ่ะคือไม่ใช่แค่ของบีมอะค่ะไม่ใช่แค่ของพี่ฟ้าว่ามีความน่าเชื่อถือได้แค่ไหน คือเข้าไปดูในแฟนเพจเขา แล้วถ้าเกิดเราไปอ่านรีวิวเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอเค เจ้านี้เป็นยังไง อย่าไปเชื่อแค่แบบการแคปรีวิวมาเป็นแบบแชทเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีอะแชทมันก็ make ได้ หรือแบบแม้กระทั่งส่งแบบเฟซอวตารมารีวิวให้แบรนด์ตัวเองอะก็มีคนทำนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้ไปตามหา รีวิวจากบุคคลที่ 3 ที่น่าเชื่อถือย้ำนะว่าที่น่าเชื่อถือ เช่นจากเว็บไซต์ เช่นจากรีวิวที่เป็นแบบผู้บ่าวสาวตัวจริงใช้ Facebook จริงๆของเขามารีวิวในเพจอะค่ะ ที่กดเข้าไปดูหน้าตัวโปรไฟล์เขาแล้วแบบรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แล้วมีตัวตนจริงๆอะอย่างนั้นน่าเชื่อถือมากกว่านะคะ ก็จะทำให้เราแบบมีโอกาสพลาดน้อยลง ถัดมาค่ะก็มาถึงข้อที่ 3 ก็คือของที่ถูกอะไม่มีอยู่จริง อันนี้บิมบอกเลย มันมีแต่ของที่สมราคากับของที่ไม่สมราคา นะคะ ของที่สมราคาหมายถึงว่าถ้าบางทีคุณจ่ายหลักแสน แต่คุณภาพการบริการ ฝีมือความแบบเป็นมืออาชีพที่คุณได้รับอ่ะมันคู่ควรกับหลักแสนอ่ะมันก็ถือว่าสมเหตุสมผล แต่ว่าเงินแสนเนี้ยไม่ใช่เงินที่แพง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณจ่ายแค่ไม่กี่หมื่นหรือหลักพัน แล้วแบบของที่มันได้มามันเป็นแบบของไม่ดีของเก่า คนที่มาทำงานให้คุณเป็นคนที่ไม่เคยทำงานมาก่อนเลย แล้วมาลองในงานแต่งงานของคุณเป็นครั้งแรกอะ่ะ คือเขามาทดลองงานในงานครั้งเดียวในชีวิตของคุณ อันเนี้ยต่อให้คุณจ่ายแค่ 8,000 9,000 อ่ะปิมก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่คุ้ม มันคือไม่สมราคา นะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าเอาราคาเป็นตัวตั้ง อย่าไปคิดว่า20,000 กับ 80,000 มันต่างกันหลายหมื่นแล้วมันจะแบบ 20,000 มันจะต้องคุ้มค่ากว่าแน่เลยอะไรเงี้ย คือบิมจะบอกว่า 20,000 อ่ะมันก็มีทั้งแบบที่ไปทำงานให้คุณแล้วคุ้มค่าเงิน 20,000 กับแบบที่ไปทำงานให้คุณแล้วแบบถ้าสภาพเนี้ย 4,000 ก็ไม่คุ้ม อันเนี้ยมันมีอยู่จริงนะคะ ดังนั้นเนี่ยขอให้เลือกให้ดี ขอให้เอาราคาในการตัดสินนะเป็นเรื่องท้ายๆนะคะ ดังนั้นก็อย่าเลือกจากราคา ให้เลือกจากที่เราแบบถูกใจเป็นตัวตั้ง ซึ่งอันเนี้ยก็จะโยงไปถึงข้อที่ 4 ว่าเวลาเลือกเนี่ยค่ะให้เลือกจากสไตล์ที่เราชอบก่อน คำว่าสไตล์ที่ชอบหมายความว่าดูแล้วมันตรงกับความต้องการของเรา เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันตรงกับความต้องการของเราไหม ก็คือดูผลงานเขาเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรก็ตาม ถ้าเป็นพิธีกรรันคิวก็ดู port ดูรีวิวเขาเยอะๆ ดู คลิปที่เขาพูดจริงๆเต็มๆที่แบบไม่ได้อัดมาวุบวับตัดมาแบบ3วิ5วิตัดไปตัดมาแล้วมีเพลงประกอบดังๆอะไรเงี้ยคือลองเลือกฟังเสียงเขาจริงๆเลือกฟังคลิปยาวอัดเต็มแบบไม่ตัดดูก็ได้เดี๋ยวนี้ก็แทบทุกทีมอะค่ะก็จะมีคลิปแบบที่เป็นคลิป uncut อะเอาไว้ให้ลูกค้าดูอยู่แล้วก็สามารถขอดูได้เลยหรือช่างภาพก็ให้เลือกดูแบบหลายๆงานหลายๆเจ้าถ้าชอบเจ้านี้แล้วลองเลื่อนดูเยอะๆหรือขอดูรูปเต็มๆทั้งงานนะคะอย่าดูแค่แบบรูปไฮไลท์5ใบ10ใบคือบางทีเนี่ยในเพจเขาอาจจะลงแค่แบบ20ใบ30ใบใน1อัลบั้มเนี่ยค่ะคุณมีสิทธิ์ที่จะขอดูอัลบั้มเนี่ยเต็มๆได้หรือว่าถ้าเป็นเพจของ Fiber Photography เองอะเราลงแบบทีนึงแบบเป็นหลักร้อยอะก็คือคุณเข้าไปเลือกได้เลยว่าคุณชอบสไตล์นี้หรือเปล่านะคะบิมเชื่อว่ามันเป็นสิทธิ์ของลูกค้าที่เราจะขอดูได้เพื่อตัดสินใจว่าเรา happy กับการที่จะจ้างให้เขามาทำงานให้เราไหมหรือว่าดู decoration เงี้ยค่ะเราแนะนำให้แบบเข้าไปดูผลงานเขาแบบเยอะๆไม่ใช่ดูแค่งานเดียวแล้วตัดสินใจพูดคุยจองเลยเพราะเห็นแค่ว่าแพ็กเกจเขาถูกนะคะเพราะว่าบางทีอ่ะเขาอาจจะไปก๊อปรูปมาจากงานอื่นก็ได้แต่ถ้าเราดูผลงานเขารวมๆอ่ะเราจะพอรู้ว่าสไตล์เขาเป็นสไตล์เนี้ยเขาน่าจะทำงานที่เราชอบออกมาได้ดีบางคนชอบแนวดอกไม้เยอะๆฟึ่มๆแบบลงดอกไม้ทุ่งหญ้าเยอะๆอะไรเงี้ยก็จะไปเลือกดูเลยค่ะว่าเจ้าเนี้ยเขาแบบจัดดอกไม้สวยไหมลงดอกไม้แน่นๆแล้วเป็นยังไงนะคะหรือบางเจ้าชอบมินิมอลก็ไปดูเลยค่ะว่างานโครงสร้างเขาสวยไหมทาสีเนี้ยบไหมเก็บงานเนี้ยบไหมเพราะว่ามินิมอลเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามินิมอลแล้วถูกอ่ะมันคือมินิมอลแล้วแบบต้องเนียบมากขึ้นเพราะมันไม่มีอะไรมาบังดังนั้นเนี่ยให้คุณเลือกเยอะๆดูเยอะๆทำการบ้านเยอะๆอย่าขี้เกียจเด็ดขาดนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันย้อนกลับมาไม่ได้ดังนั้นก่อนตัดสินใจเลือกอะไรเลือกให้ดีแล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะเมื่อคุณเลือกใช้บริการเนี่ยเราแนะนำให้คุณเลือกใช้บริการจากคนที่มีความ specialize หรือว่าเก่งเฉพาะทางมีความถนัดเฉพาะด้าน wedding อย่างเช่นเวลาคุณเลือกช่างภาพเนี้ยเราก็แนะนำว่าให้คุณเลือกช่างภาพที่เขาถนัดทางด้านงานแต่งงานนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับเวลาเราไปหาหมออ่ะคือเราเป็นสิวอ่ะเราจะไปหาหมอสูอ่ะก็ไม่ได้ปะ ดังนั้นเนี่ยมันก็มีความถนัดคนละแบบกันช่างภาพถ่ายอาหารก็แบบนึงถ่ายอีเวนต์ก็แบบนึงค่ะช่างภาพถ่าย wedding ก็แบบนึงดังนั้นคุณต้องเลือกคนที่เขาถนัดในการที่จะทำงานนี้รวมไปถึงที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แม่งาน run คิวหรือ wedding organizer ค่ะคนที่จะมา run คิวงานให้คุณอะรวมไปถึงพิธีกรด้วยแนะนำให้เลือกจากสาย wedding เพราะว่า detail ของงานอีเวนต์กับ detail ของงาน wedding มันต่างกันในฐานะที่บิมเคยทำอีเวนต์มาก่อนด้วยเราจะรู้เลยว่ามันใช้ skill คนละแบบกันเลยใช้ความรู้คนละเรื่องกันเลยและเนื้องานก็คนละแบบกันเลยไม่ใช่แค่ว่าพูดเก่งพูดเป็น แล้วจะมาเป็นพิธีกรงานแต่งงานได้ดี บิมแนะนำเลยนะว่าให้ใช้ทางคน wedding เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราเจอมาเยอะๆเนี่ย เวลาที่ใช้ organizer จากงานอีเวนต์นะคะมันทำให้งานดูแบบไม่ smooth อะคือเขาจะแบบเตรียมงานบางอย่างในจุดที่แบบไม่ควรทำตอนนี้อ่ะคือเขาจะให้ความสำคัญผิดเรื่อง มันจะ feel ไม่เหมือนกันกับคนที่ทำงานแต่งมาบ่อยๆ ความ smooth อะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกัน จุดที่เขาจะ concern จะสนใจจะต้องคอยบอกบ่าวสาวว่าอะไรเป็นอะไรจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยแนะนำให้เลือกใช้มืออาชีพจากด้าน wedding หรือแม้กระทั่งเรื่องของ decoration เรื่องของร้านชุด เราก็แนะนำให้เลือกใช้ร้านชุดที่เขามีความถนัดทางด้านการทำชุดแต่งงาน เพราะว่าไม่ใช่แค่ชุดแต่งงานมันจะต้องสวยเป๊ะมันจะต้องเป็นชุดที่ทำให้เจ้าสาวสวยขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่ตัวชุดสวยอย่างเดียว อะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เรื่องของ decoration ก็เหมือนกัน เพราะว่างาน wedding ค่ะมันมีdetail อื่น ๆ ที่มันจำเป็นจะต้องใส่ใจ เช่น เวลาการวางแผน วางผัง ว่าจะตั้ง backdrop ตรงไหนทางเดินตรงไหนอุโมงค์ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นมืออาชีพด้าน wedding อ่ะเขาแทบจะรู้หมดเลยนะว่าโรงแรมไหน มีข้อจำกัดอะไรบ้าง โรงแรมไหนห้ามไม่ห้ามอะไรโรงแรมไหน foyer เพดานสูงเท่าไหร่อะไรยังไงกว้างเท่าไหร่ เขารู้หมดเลย ดังนั้นคุณจะมีความง่ายขึ้นมากในการที่จะดีลงานกับคนเหล่านี้ เพราะคุณจะเบาแรง ถ้าคุณไปใช้คนที่เขาไม่เคยทำงาน wedding มาก่อนเลยอะข้อมูลทุกอย่างคุณต้องประสานงานแล้วก็ไปแจ้งกับเขา เช่นถ้าเกิดว่าคุณไปใช้ทีมอีเวนต์มาทำ decoration งานแต่งให้คุณ แน่นอนก็มันก็คือการตอกฉากสร้างฉากเหมือนกันน่ะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องเป็นคนไปเช็คกับโรงแรมว่า อ๋อ เพดานสูงเท่าไหร่คะ กว้างเท่าไหร่คะ walkway ยาวเท่าไหร่คะ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณใช้มืออาชีพด้าน wedding เขารู้หมดแล้ว คุณก็จะลดทอนขั้นตอนความเหนื่อยยากตรงนี้ลงไปได้ คุณก็จะไม่ต้องมาปวดหัวซีเรียสว่าทำไมฉันต้องมาประสานงานอะไรเยอะขนาดนี้ หรือแม้กระทั่งตัวช่างภาพงานแต่งเองเนี่ยค่ะ เขาจะรู้หมดนะว่าพิธีการต่างๆ 1 2 3 เกิดอะไรขึ้นบ้าง และเขาจะต้องไป standby รอตรงไหนเนาะ อย่างเช่นบางทีเนี่ยขันหมากเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่า detail ของขันหมากเป็นยังไง แล้วมุมที่เขาเอาเจ้าสาวไปซ่อนตัวเนี่ย เจ้าสาวสามารถชะโงกมาถ่ายรูปจากมุมนี้ได้ไหม คือเขาคิดมาแล้ว เพราะเขารู้หมดว่า process 1 2 3 4 5 คืออะไร เขาจะสามารถวางแผนแล้วก็ดักทาง รวมไปถึงตั้งไฟอะไรเงี้ย ได้พร้อมสรรพครบถ้วนและบริหารเวลาจัดการ รวมไปถึงการบิ้วแขก บิ้วอารมณ์แขก ได้ดีมากกว่าช่างภาพที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพิธีการงานแต่งงานเลย และเมื่อคุณเลือกเขาแล้วอะค่ะ ให้ไว้ใจเขา เพราะว่าถ้าเราทำทั้งหมดตั้งแต่ข้อ 1 มาจนถึงข้อนี้คุณจะมีข้อมูลมากพอที่จะเลือกเจ้าที่มืออาชีพ มีความ professional มากพอ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อถือได้มาดูแลงานให้คุณแล้ว ดังนั้นเมื่อคุณเลือกเขามาอย่างดีแล้วค่ะ ไว้ใจให้เขาตัดสินใจ ให้เขาแนะนำเชื่อใจเขาให้เกียรติเขาให้เกียรติคนทำงาน แล้วคุณจะได้สิ่งที่ดีที่สุด เพราะคุณอย่าลืมว่าต่อให้คุณหาข้อมูลนานแค่ไหนเตรียมงานกี่ปีก็ตาม งานแต่งงานงานนี้คืองานครั้งแรกของคุณ คุณอาจจะมีเพื่อนที่เคยแต่งงาน ซึ่งแน่นอนเขาก็เคยแต่งแค่ครั้งเดียวค่ะ หรือยังมากก็2ครั้ง นะคะ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มคนที่เป็นผู้ให้บริการด้าน wedding ที่บิมกล่าวไปนี้เนี่ยใน1เดือนน่ะเขาเจองานแต่งอ่ะเป็น10 10งานแค่เดือนเดียวนะคะ ดังนั้นประสบการณ์ของเขาอ่ะมากกว่าคุณและเพื่อนๆรวมถึงญาติๆของคุณรวมกันซะอีกบิมแนะนำให้คุณเชื่อเขาแล้วก็ไว้ใจให้เกียรติเขาเวลาที่เขาแนะนำอะไรอะไรเงี้ยเพราะบิมเชื่อว่าผู้ให้บริการ vendor ต่างๆที่เป็นมืออาชีพอะค่ะเขามีความเป็นมืออาชีพมากพอที่อยากจะให้งานของคุณออกมาดีที่สุดแน่ๆอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณ เพราะเวลาไปทำงานให้คุณอ่ะเขาก็จะเอามาลงรีวิวว่าเนี่ยคือเครดิตของงานเขาไม่มีใครไม่มีเจ้าไหนอยากจะแกล้งคุณให้งานมันออกมาไม่ดีหรอก ดังนั้นทุกอย่างที่เขาแนะนำอะค่ะ มักจะเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะสมเสมอนะคะ มันจะทำให้คุณทำงานได้อย่างออกมา perfect นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากสำหรับว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวที่กำลังเตรียมงาน บางคนเนี่ยทักมาหาบิมแล้วก็บอกว่าโอ้โหพี่บิมหนูไม่ไหวหนูกังวลมากเลยหนูเครียดมากหนูเห็นดราม่าจากกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะบิมก็เลยอยากจะมาลองทำคลิปเนี้ยเอามาฝากให้คุณผู้ชมที่ติดตาม channel ของบิมอยู่เนี่ยได้พอเป็นแนวทางในการที่จะลดปัญหาดราม่าลดความเครียดลดความกังวลของตัวเองลงในขณะที่เตรียมงานแต่งนั่นเองค่ะเอาล่ะพูดมาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็หวังว่าจะพอเห็นภาพมากขึ้นเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะกด subscribe channel นี้เอาไว้ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้บิมค้นหาคอนเทนต์ดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะก็อยากให้ลองติดตามกันแต่รับรองได้ว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมที่กำลังเตรียมงานแต่งอยู่แน่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ